สวัสดีครับพี่น้องผองไทย นะครับ กับช่วงเวลาแปดโมงกับห้าสิบนาที ที่ บ้านหนองรักครับตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะพามาเที่ยวชมหน้างาน วันที่สองครับ ตลอดสัปดาห์นี้ครับอากาศดีดี ชีวิตดีดีดีต่อใจ นะครับอากาศสดชื่นมากนะครับ อากาศเย็นสบายเหมือนฤดู เหมือนช่วงฤดูหนาวเลย นะครับเย็นสบายตอนกลางคืน หลับง่ายตอนเช้าไม่ค่อยอยากจะตื่น <laughs> ครับ เพราะอากาศมันดีครับดีดีดีจริงๆนะครับดูสังเกตดูครับ แดดก็ไม่มีนะครับแล้วก็ สายลมก็อ่อนๆนะครับ นะครับสายลมดูจากใบไม้นะครับสายลมอ่อนๆพลิ้วไหวตลอดเวลา นะครับอากาศมันถ่ายเทดีครับ ชีวิตก็ดีนะครับ ท่ามกลางท้องทุ่งสีเขียวขจีช่วงหน้าฝน สวยงาม ช่วงเช้าๆอย่างนี้โอ้โหเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม นะครับ เริ่มต้นวันด้วยดีก็ อะไรก็ดีแล้วครับตลอดวันมันก็จะดีไปหมด นะครับ เนี่ย ก็หลังจากรอเสียปอน ใส่พลังงานให้เต็มถัง นะครับเราค่อย ขับเคลื่อนมาบรรเลงเพลงจกต่อ เลยพาชมบรรยากาศ ช่วงเช้าๆครับอากาศดีๆ อันนี้เป็นแปลงของพี่วินัยครับ ดูนะครับบรรยากาศ หนองนี้โดนต้นไม้ไปหนึ่งต้นใหญ่ นะครับนอนเอกเขนกอยู่นู่นนะครับหลังจากยืนต้นไปนาน หลายปีนะครับ อันนี้ก็ได้เอนหลังแล้วนะครับก็ สบายไปแล้ว <laughs> นะครับ โดนตรงเขาอยู่บริเวณนี้เลยครับอยู่บริเวณหนองขอบหนองตรงนี้ นะครับมันเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าขยับอีกมันก็จะเสียพื้นที่ในการวางดินการจัดการดิน นะครับ ก็เลยเจ้าของที่ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่ แล้วส่วนหนองนู้น ก็จะโดนต้นพฤกษ์ใหญ่สองต้นนะครับโน่นครับต้นนู้นกับต้นนู้น นะครับที่ จะต้องอาจจะลองบอลดูครับสองต้นนู้นอาจจะลองบอลดู อาจจะมีความเป็นไปได้เพราะต้นพฤกษ์ไม่แน่ใจว่าจะบอลได้ไหมอาจจะลองดู นะครับว่าเขาจะเป็นไหม ครับ นี่ก็มีสองหนองครับ ขนาดสองต่อสาม ครับ ก็มีการปรับ หน้างานนิดนึง นะครับคลองไส้ไก่ก็จะอยู่ทางด้านนี้ซ้ายขวา นะครับฝั่งทางนี้ แล้วก็วนจากฝั่งทางนู้นเข้าฝั่งทางนี้นะครับ สองสายนะครับ อันนี้ที่จะเป็นที่ขั้นบันไดครับ แต่ไม่ได้ขั้นบันไดจัดเหมือนกับ ฝั่งทางภาคเหนือนะครับ แต่ว่ามีการลดหลั่นกันไป นู้นที่ก้นกระทะจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ก้นกระทะ คือทั้งหมดทั้งมวลจะไหลไปรวมตรงนู้นกันหมดนะครับ ตรงนู้นแร่ธาตุก็ค่อนข้างจะน่าจะเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วเกิดการชะล้างแล้วก็เอา อินทรีย์วัตถุแล้วก็ธาตุแร่ธาตุอาหารไปรวมอยู่ตรงก้นกระทะนู่นแหละครับ ก็ตรงนี้ก็มีแปลงนี้มีระบบน้ำนะครับ มีระบบน้ำค่อนข้างดี นะครับ เรามีไม้เดิมค่อนข้างเยอะนะครับ มีการตัดแต่งเห็นตอยืนต้นหลายตอเลยนะครับ ที่เห็นนะครับ เป็นกฐินนรงค์นะครับ เอาไปใช้ทำมงทำบ้านได้สบาย นะครับ นะครับ มีระบบน้ำ น้ำไฟฟรีนะครับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ น้ำไฟฟรี สบายๆ ก็ต้นไม้ฝั่งนี้ก็ เริ่มโตนะครับ แต่ว่าประกอบกับที่ว่าครัวเรือนมีวัวหลายตัวครับ วัวที่สวยทั้งนั้นเลยวัวพันธุ์ นะครับ เขาก็มาช่วยกัดกินใบให้นะครับ ก็เลยกลายเป็นพยุงพันธุ์ ดูต้นครับ ไม่ใช่ดูใบ <laughs> โอ้ใบแทบไม่เหลือเลยครับ เขากินหมดครับ อร่อยครับ พอแตกมาปุ๊บมันก็อร่อยนะครับ อะไรหญ้าอ่อนๆ ใบอ่อนๆ อะไรเงี้ยนะครับ อร่อย กินถ้าไม่เหลือใบเลย เหลือแต่ต้น ครับ แต่ส่วนหน้างานโคกหนองนาวันนี้ ขนาดสามไร่นะครับ ก็พอลงไปแค่ชั้นแรกนะครับ เมตรเศษ ผลปรากฏ ปลาขยงว่าพบกับชั้นของดินดานซะแล้ว นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูต่อไป นะครับ ว่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกยาวไกลหรือไม่ หรืออาจจะสลับชั้นของดินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดินนี้ค่อนข้างจะมีความแข็งกว่ากว่าดิน ดินร่วนดินอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เวลา ใช้ เดชคัมภีร์ เดชคัมภีร์อะไรเดียเดชคัมภีร์ บรรเลงเพลงจก นะครับ ก็ถึงขั้นกระดกก้นกระดกเลยนะครับ ถ้าเจอชั้นดินแบบนี้ นะครับ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เครื่องจักรหรือยานจก ลำใหญ่ครับ สองร้อยกำลังเหลือ ได้อยู่นะครับ ก็ขูดกันไป นะครับ ชั้น ชั้นนี้ถึงเนี่ยนะครับ ดูดิครับ ก็จะมาเป็นแผ่นๆ ชั้นดิน เนี่ยมันจะผสมกัน เนี่ยครับโอ้แข็งนะครับเนี่ย จะมีหินมี แต่แร่ธาตุแร่ธาตุสูงอยู่นะครับเนี่ยมีดินสีผสมเนี่ยครับ เป็นดินที่มีแร่ธาตุดีอยู่ ครับ ก็ไม่แปลกใจที่ต้นไม้อยู่ในแปลงนี้ค่อนข้างจะ เจริญเติบโตได้ดีครับ เพราะว่าเขามีระบบน้ำด้วยนะครับมีระบบน้ำ ก็สวยงาม ก็พัฒนาพื้นที่กันไป แล้วก็ลอง มาลุ้นดูกัน นะครับว่าที่ตำบลสองชั้นนี้จะพบกับตาน้ำเหมือนกับพื้นที่ตำบลลำดวนพื้นที่บ้านปลือหรือเปล่านะครับต้องมาดูกัน นะครับเสียง เสียปอน ได้ สตาร์ท เจ้ายานจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะขับเคลื่อนมาทางเรานี่แหละ นะครับ ก็ใกล้วันพระกันแล้วครับ วันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชา รับชมอยู่ที่ไหนกันบ้างสุขกายสบายใจดีหรือเปล่า นะครับ ส่งข่าวส่งข่าวทักทายกันได้ ก็เป็นห่วงกันครับอยู่ที่ไหนก็เป็นห่วงกัน ให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว วันอาสาฬหะแล้วก็วันเข้าพรรษา บ้านเราก็เปรียบเสมือนกับว่ามีบุญใหญ่ทั้งประเทศนะครับ อะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้น นะครับ เนี่ยครับ มาแล้วครับ เคลื่อนมาแล้ว ประตู ทำไว้พอดิบพอดีเลยครับประตูครับ เพราะฐานล้อฐานล้อของ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ตัวนี้ค่อนข้างจะกว้างครับ เพราะฉะนั้นพอดีประตูเลยโอ้โห เหมือนคำนวณไว้แล้วครับ ว่าจะเอารถตัวนี้มาขุดเหมือนรู้ครับ <laughs> เราต้องเข้าทางนี้นะครับรถเนี่ยครับรถต้องเข้าช่องนี้เท่านั้น เพราะว่าในส่วนอื่นนั้น ครัวเรือนเขาวางระบบน้ำไว้หมดแล้วครับงั้นไปเหยียบท่อน้ำเขาแตก นะครับก็เข้าได้เฉพาะช่องนี้เท่านั้น นะครับเสียปอนโทสิบสอง อ๋อย้ายดินเลย นะครับเพราะว่า ไหนก็ไหนๆแล้วปรับพื้นที่ตรงนี้เลย นะครับ เราต้องย้ายดินไปฝั่งทางโน้นนะครับไปไปให้เต็ม นะครับต้องย้ายดินไปให้เต็มตรงนี้ครับ ตรงนี้จะทำพื้นที่เป็นพื้นที่โคกเป็นพื้นที่ต้อนรับ เป็นพื้นที่เวลคัมนะครับของสำหรับแปลงนี้ ก็อยู่ลำเดียวนะครับไม่มีใครช่วยตกแต่งอยู่ข้างบน ลำเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ นะครับเป็นปรับเกลี่ยพื้นที่ให้มันเสมอ ราบเรียบสวยงามสมประโยชน์ นะครับเป็นการย้ายมวลดิน ตอนนี้เราก็ต้องมาดูหน้างานนะครับบางทีหน้างานว่า เราจะใช้รถหกล้อทอยดินหรือว่าจะใช้รถแมคโครทอยดินอันไหนเร็วกว่ากัน อันไหนสะดวกกว่ากันนะครับ บางทีหน้างานบางหน้างานใช้รถหกล้อจะช้ากว่านะครับ ช้ากว่าการใช้รถแมคโคร ย้ายดินนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานครับ ต้องดูกัน เป็นละกรณีกรณีไป แปลงนี้ มีความได้เปรียบอยู่พอคือรอบๆบริเวณ มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วนะครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้ว ก็ดีครับ เป็นการเพิ่มมูลค่าในทันที หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ และในแปลงก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็นการดีครับ ก็จะไปได้เร็ว ตอไม้ค่อนข้างมากครับแปลงนี้เพราะว่าตัดไม้ มีร่องรอยการตัดไม้ไปใช้ประโยชน์อยู่หลายต้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ